เอาละครับ เตรียมตัวพบกับพวกเราโอเคม็อกซ่า อยากให้พวกท่านรัดเข็มขัดให้แน่นๆเตรียมพบกับความมัน เอาละครับ เราจะออกตัวแล้วนะฮะ เตรียมตัว ไป ฮุกหน้าใส่เกียร์สามใส่เกียร์สองคอจะเร่งเร่งเร่งเลยจะเร่งในโค้งหักขวาออกไปเดินหน้าที่ออกโค้งสับตรงดึงไปมือ เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน และก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา บางคนเขาก็เรียกเลเก้ บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขา เขาเรียกสกา หรือว่าเลเก้ บางคนทำไมต้องใส่หมวก ใส่แล้วมันดูดีตรงไหน บางคนหน้าตาก็ไม่ให้ แต่ว่าใส่ไว้ล่ะ
ครับวิธีการโหลดฟิล์มเข้าในริวนะครับ ก็ ไอ้นี่เป็นนี่เป็นริวนะครับ แล้วก็นี่เป็นฟิล์ม กระบวนการนี้ต้องทำในห้องมืดนะครับ ก็คือจะเป็นห้อง ที่มืดสนิทนะครับ ห้ามมีแสงห้ามมีแสงเข้านะครับ ก็ เราก็เอาฟิล์มนะครับ ใส่เข้าไป จะสังเกตว่าริวมันจะมีเงี่ยงนะครับ อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็สอดสอดฟิล์มเข้าไป สอดฟิล์มเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ ดึงฟิล์มให้ออกมายาวๆ กระบวนการนี้ต้องทำในห้องมืดนะครับ แล้วก็ เราก็ หมุนๆอย่างนี้นะครับ ฟิล์มมันก็จะเข้ามาในริวเรื่อยๆ มันก็จะเข้ามาจนจนหมดฟิล์มครับ โอเค สมมุติว่าเราโหลดฟิล์มเข้ามาจนเต็มริวแล้วนะครับ อันนี้ผม ผมไม่พอดีว่าผมไม่มีฟิล์มที่ที่จะทำให้ดูนะครับ เอาเป็นว่าสมมุติว่ามันมันมันเต็มในริวนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเอาเข้าในแท้งกันนะครับ ก็จะมีแกนนะครับ แล้วก็เอาเอาริวใส่เข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็เอาใส่ในแท้ง ให้ดูใหม่เอาใส่ในแท้งนะครับ ก็ เอา ฝาปิด หมุนให้แน่น โอเค กระบวนการที่โหลดโหลดฟิล์มเข้าในแท้งเนี่ยเราต้องทำในห้องมืดนะครับ อันนี้ผมมาทำในที่สว่างให้ดูก่อน
เธอคงเคยโดนเรื่องใหญ่ทำร้ายไม่มีใครสักคนที่เข้าใจเสพสารเคมีเข้าสู่ร่างกายเมื่อลายในใจโลกแห่งความฝัน เธอคงเคยโดนเรื่องใหญ่ทำร้ายไม่มีใครสักคนที่เข้าใจเสพสารเคมีเข้าสู่ร่างกายละลายในใจในความอ่อนแรงเปรียบเธอเป็นเส้นได้ที่บางเบาเพื่อรักเอาไว้ตรงกลางหัวใจเธอยอมพลีชีพให้ดับสลายเมื่อลายในใจโลกแห่งความฝัน สารเคมีแผดเผาในโลหิตและฉันยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจฉันเป็นคนผิดและฉันเป็นคนบาปแล้วใครกำหนด ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจ เธอคงเคยโดนเรื่องใหญ่ทำร้ายไม่มีใครสักคนที่เข้าใจเสพสารเคมีเข้าสู่รักละลายในใจในความอ่อนแรงเปรียบเธอเป็นเส้นได้ที่บางเบาเพื่อรักเอาไว้ตรงกลางหัวใจเธอยอมพลีชีพให้ดับสลายเมื่อลายในใจโลกแห่งความฝัน สารเคมีแผดเผาในโลหิตและฉันยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจฉันเป็นคนผิดและฉันเป็นคนบาปแล้วใครกำหนด ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจ สารเคมีแผดเผาในโลหิตและฉันยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจฉันเป็นคนผิดและฉันเป็นคนบาปและใครกำหนด ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจสารเคมีแผดเผาในโลหิตและฉันยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจฉันเป็นคนผิดและฉันเป็นคนบาปและใครกำหนด ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจสารเคมีแผดเผาในโลหิตและฉันยังคงอยู่ ไม่มีใครรู้ไม่เข้าใจ